ออกแล้ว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 โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs>
เขาไม่วิ่งใช่ไหม
ออก เบ่ง เมื่อกี้ หมดแล้วมั้งเนี่ย ไดโนเสาร์ออกไข่
น่าจะหมดแต่ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดหรอกท้องยังเป่งอยู่
หกตัวหกหกหกใบละ ได้หกใบแล้วอ้อพ่อหก
โอ้ก็ไปใกล้เกิน
ฮะ
ดูไข่น้อง อืม ไข่สวยๆแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้ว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 เบ่ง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 อืบ เรียบร้อยอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งฟองครับ เจ็ดฟองแล้ว ทั้งหมดกี่ฟองเนี่ย เจ็ดฟองแล้วครับ ท้องเริ่มแฟบแล้ว เอาอีกไหม เริ่มเบ่งแล้วเริ่มเบ่งแล้ว เริ่มเบ่งแล้ว เริ่มเบ่งแล้ว อือ ดูซิว่าจะได้กี่ฟอง ออกอีกแล้วออกอีกแล้วเบ่งแล้วเบ่งแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ เบ่งแล้วเบ่งแล้ว ดู ฟองใหญ่ๆสวยๆเลย นี่เป็นไงล่ะ สัตว์โลกผู้น่ารัก เดี๋ยวมันก็กบไปให้มันน้องไข่ไปก่อน